โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็จะขอมาสุ่ม Gacha เพิ่มเติมกันสักหน่อยเพื่อนๆสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับเพราะตอนนี้เนี่ยเอาจริงนะผมพูดตรงๆผมอยากรีวิวตัวละครใหม่นะครับแต่ <laughs> ผมก็รู้สึกเสียดายนะเพราะยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมต้องสุ่มเพิ่มนะครับเลยเป็นสาเหตุที่ว่าตอนนี้ผมก็เลยยังไม่ได้ปลุกพลังแล้วเอามาทดสอบ พี วี พี ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยผมก็จะขอเปิด Gacha สักนิดหน่อยละกันโดยวันนี้นะครับผมกะว่าจะมาเปิดสักสามร้อยเพื่อนๆสามร้อยเพชรนะหรือว่าการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยมันจะ work หรือเปล่าถ้ามัน work ผมก็อาจจะลุยต่ออีกสักหน่อยแต่ถ้ามันไม่ work เนี่ยก็อาจจะหยุดที่สามร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะและก่อนที่เราจะไปสุ่มครับเดี๋ยวผมขอมากิจกรรมขูดกันหน่อยไม่ใช่ขูดกันหน่อยกิจกรรมขูดกันเถอะสักหน่อยแล้วกัน มาครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะได้อะไรนะอ๋อใช่ผมไปเห็นมาเหมือนเพื่อนๆคนไทยมั้งที่ได้รางวัลเพชร สองพัน เม็ดไปนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยมันเหลืออีกสิบแปดรางวัลนะขอผมเป็นหนึ่งในนั้นได้ไหมอะ <laughs> อยากจะได้ สองพัน เพชรสักครั้งนะครับ มาเดี๋ยวเราก็มาลุยเลยดีกว่าเพื่อนๆวันนี้ มีสามโอกาสนะครับไป ขอเพชรพ่ออ่ะ เปิดด้วยไม่สวยเท่าไหร่เลย โอเคเหรียญปลูกพลังแฝงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปใช้กับดัต Elizabeth พอดีนะ มาครับ เพชร เฮ้ยโอ้โหทั้งอันนี้เกลือกว่าอีก ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้เห็นทองทองไงตกใจไม่ใช่นะครับสุดท้ายครับเอาเล่มไหนดี เล่มกลางเลยแล้วกัน ไปเพชร สามเม็ด โอ้โหวันนี้เกลือจริง เอาจริงเพราะผมไปรู้ความจริงมาหรือเปล่าเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกกันนะครับว่าเพชรเนี่ยออกยากมากผมก็แบบเฮ้ยออกยากเหรอสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผมออกทุกวันเลยนะก็ตอนนี้ก็รู้เรื่องแล้วครับออกยากจริงเพื่อนๆ <laughs> ไม่ออกเลยนะครับวันนี้นะอ่ะก็มาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุยของวันนี้ดีกว่านี่ครับผมจะมาสุ่มถึงท่อนนี้นะสามร้อยนะครับไปเลยครับ โอเคเฮ้ย skip skip แดงมีฮอกจังนะครับ ผมว่ามีโอกาส ได้เปล่า โอเครับได้ขอร้องมาเถอะ เอาหน่อยเอาหน่อยทุกคน คือ เอาจริงนะคือมันยิ่งปลดเยอะมันยิ่งเก่งไงเพื่อนๆมันได้ damage เพิ่มนะครับตอนเข้า turn เราอะมา โอเคเรียบร้อยครับไม่รอดนะอันนี้ ก็เมื่อกี้แค่เซิร์ฟครับเพชรฟรีนะไม่นับอยู่แล้วไม่เคยได้ไปครับของจริง มาฮอกจังอีกแล้วได้ปะ โอเคฮอกจังเฉยๆนะครับแปลงร่างขั้นหนึ่ง โอ้โหเรียบร้อย นี่ผมไม่ได้มาเร่งรีบทำเวลาหรืออะไรนะ อ่ะไปครับเก้าสิบฮึบ เฮ้ยฮอกได้ ฮอกจังสคริปต์โอ้ยโอเคครับยังได้อยู่คือเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ตามันมีสายฟ้า ใช่ปะเฮ้ยทุกที่มันไม่มีปะ หรือผมคิดไปเองจริงๆมีอยู่แล้ว เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยเพื่อนๆ เมื่อกี้ใครเห็นเหมือนผมลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับมันมีอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามัน มันเพิ่ง Update เข้ามาแบบใหม่เหรอ เดี๋ยวลองดูดิแอนิเมชันใหม่หรือเปล่า โอเคชนะนะครับเออมันชนะเลยอ่ะ เฮ้ยมันมีอยู่แล้วเหรอทำไมผมไม่เคยเห็นนะ หรือผมเอ๊ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูครับใช่หรือเปล่าผมว่าอาจจะใช่เปล่าเพราะมันเอฟเฟกต์แปลกกว่าทุกที่อ่ะ นี่ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมสามสองหนึ่งฮึบดัดเบ็ด
わらわに逆らうつもりですか？
โอเคครับ คิดไปเองน่าจะมีอยู่แล้วมั้ง <laughs> โอเคเรียบร้อยนะครับเฟย่านะ
大丈夫でしょう。
เฟย่าว่ายน้ำนะครับอ่ะไปครับ โอ้โหตกใจนึกว่าได้อะไร นะมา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  เอาหน่อยเอาหน่อย เออ ขอสักตัวขอสักตัวจริงๆ เป็นไปได้เนี่ยผมไม่อยากเปิดสองการันตีนะเฟสนี้แลนสล็อตนี่ผมโดนไป สองพันเจ็ดร้อย โคตรเจ็บเลย มา ลุงลุง โอเคครับเรียบร้อยนะครับไปครับ มาครึ่งทางครับฮอกจัง โอ้โห วันนี้มันดูแบบเงียบเงียบเงาเงายังไงปะ เรียบร้อยก็เด่นนะครับ ดูไม่ work เลยอ่ะวันนี้ไม่สดใสเลย ฮึบมา ได้ไหม เฮ้ยโอเคดาบครับดาบลอตเวนเพื่อนๆอันนี้มีมีหวังมีหวัง จัดไป ขอเอฟเฟกต์อะไรมาหน่อย แปลงเป็นดัตเออดัตราชาเทพอสูรก็ได้ได้ไหม แปลงร่างไปแปลงร่างไปของการันตี ต้องฟาดก่อนนะครับ ฟาดไปเฮ้ย ไหนดูดิ โอเคไม่ใช่นะครับอันนี้ดาบลอตเวน แต่ดาบลอตเวนผมว่ามีมีโอกาสนะมีโอกาส แต่แค่ไม่ใช่การันตีไงเราต้องลุ้นตัวแรกเลยขอร้องได้โปรดได้โปรด ดัดเวน
わらわに逆らうつもり。
ですか？
ถามจริง
大丈夫でしょう。
มันมาเบิ้ลตัวเดิมได้ด้วยเหรอไม่เพิ่ม rate เนี่ย โอ้โห my god ลางโคตรไม่ดีเลยครับวันนี้ อ่ะไปผมว่าจบที่สามร้อยแหละ จริงๆ โอเคตาชิงนะครับ เอาจริงนะ คือมันได้ง่ายจริงเหรอ ไอ้แบบตัวไม่เพิ่ม rate แล้วได้เบิ้ลน่ะ คือจะบอกว่าผมได้บ่อยมากเพื่อนๆ <laughs> แล้วประเด็นคือมันไม่ใช่เรื่องดีไง ขอแบบสิ่งที่มันง่ายๆได้ไหมตัว pick up เพิ่ม rate แล้วมันออกเบิ้ลอย่างเงี้ย ง่ายกว่านี้ไม่เคยได้ครับ มา โอเค อันนี้คือเราได้ชัวร์นะ แต่ว่า หลุดหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง ขอร้อง มาหน่อย ยู อาร์ ตัวที่สามครับ ลุงเคนและ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ มา
わらわに逆らうつもりですか？
What
大丈夫でしょう。
เฟยาสามตัวติด What โคตรเหลือจะเชื่อ เออ เอาจริงนะ เฮ้ย โอเค ดาบลอสเวนดาวตกเพื่อนๆต้องมาแล้วครับ อันนี้ต้องมาแล้วจริงๆ เฟย่าตัวที่สี่นี่บอกเลยว่าไม่ใช่แล้วนะ เกมน่าจะบั๊กหรือว่า ไอ ดี ผมมีปัญหาแน่นอนครับ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ ว้า ไม่ก็เฟย่าสามตัวติด เฮ้ยมันมันไม่ได้ง่ายนะเพื่อนๆ ผมบอกเลยตัวมันเยอะมากนะครับ ดวงของผมนี่มันของจริง ไป ขอร้อง ได้โปรด โอ้โห ดาบรถเบรกแล้ว ได้โปรด ขอเถอะ ขอเถอะ please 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 โอเค ตัวที่สามครับ ตำแหน่งเดิมเลย ตำแหน่งเดิมเมื่อกี้เลย เฟย่าแดงนี่ไม่ใช่นะจริงๆ ฮึบ วีโก้และ ฮึบ
わらわに逆らうつもりですか？大丈夫でしょう。
ทุกคน What เฟย่าสี่ตัว เขียวสองแดงสอง เฮ้ย บั๊กปะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ นี่ผมงงจริงอะเนี่ย อันนี้คือแบบ พีคสุดที่เคยเปิดมาเลยมั้ง What the My God ได้เหรอครับ เฮ้ย โอเค ดาวตก ขอร้อง ขอร้อง <laughs> เอาจริงนะ ตอนเนี้ย ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เฟย่าครับ มาให้ผมดูเป็นบุญตาหน่อย ว่ามันมีตัวอื่นอยู่ในตู้ด้วยเนี่ย ว้า โอ้โห เปิดแค่สามร้อยคอนเทนต์จัดๆปวดหัวเลย จริงๆนะ ผมปวดหัวเลยตอนเนี้ย My God แรงมันหมดก็ก็เพราะแบบนี้ครับจริงๆโอเคตัวสุดท้ายเลยนะครับ ดีแล้วดีแล้วไอ้ตัวต้นๆเนี่ยไม่ work นะเฟย่ารัวๆแต่ตัวแรกเจอลุงเกียร์เลยเกลือโมนะครับมา ไซมอนนะครับไปครับ ต่อไปเฮ้ยขอร้อง
我らは導き手なり。
โอเคครับโอ้หลุดหมดเลยห้าตัวนะ sariel ครับ my god อ่ะเขาบอกมาให้ดูเลยนะว่ามันมีตัวอื่นนะครับอ่ะก็สุดท้ายครับส่งท้ายคลิปนี้ไป จบครับจบกันลาก่อน โอ้โหหัวจะปวดนะ คือเลทมันออกมันก็โอเคอยู่อะวันเนี้ยห้าตัวนะครับแต่ประเด็นคือ เฟย่าสี่แล้วก็ sariel นะครับเท่ากับหลุดห้าเลยนะ ไม่ใช่ตัวเฟสเลยนะครับไม่ใช่เฟสสักตัวเดียว ไปครับเดี๋ยวมาดูกันมาลุ้นการันตีดีกว่า ที่ผ่านมาเนี่ยมันของเรียกน้ำจิ้มเพื่อนๆของเรียกน้ำจิ้ม จัดไป โอ้โหคือถ้ามันได้เฟย่าไม่ใช่เฟย่าถ้ามันได้ดัตเบ็ด สี่ตัวเมื่อกี้จบแล้วจริงๆจบแล้วคลิป เรียบร้อยนะครับมาส่งท้ายครับ เฮ้ย rate สี่เปอร์เซ็นต์ นะที่ผมอยากได้เนี่ยก็คือสามตัวบนมันเพื่อน <laughs> ไม่ใช่หวยนะครับ สามตัวบนตรงนี้นะดัตเบ็ดโกเทอร์นะครับแล้วก็ทอนะโอกาสประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา ขอร้อง มา
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの。